สดีครับป๋าโก้สุริโย บ้านทาครับ
Can you drive back home
ผู้จัดมาแล้ว ครับ
Bob you get the mushroom.
แม่รถกูกับความทางอีก
See? Yeah, mushroom
บ้านเหรอมึงที่ไปจับเหยียบ
Yeah.
สวัสดี
มึงเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้ผู้จัดมาสาวสวยครับแต่บัดนี้ป๊าดสุดยอดอีหลี เฮ้อ
Yeah, can take a photo out then.
มาว่าฝรั่งอีกแล้ว <laughs> ครับผมกำลังที่สัมภาษณ์ผู้จัดลงคลิปช่อง
Yeah, โทษนะจ๊ะ
YouTube
อย่างเขาได้มาก่อนล่วงหน้าหลายมื้อแต่ก็
แม่นบอก
มือนั่นด้วย
ปกติก็จะมาพรุ่งนี้ไง
ก็ใช่ เดี๋ยวอันกำลังสิไปเอาให้แฟนไปเอาเห็ดมาให้แกงค่ะ
โอ้
ซื้อเห็ดซองกระตา
ปาด เฮ็ดหยังน้อบัดนี้
ล้างไว้แล้ว เห็ดบัวเห็ดอันหยังก็เห็ดโคนบ้าน
สมปีครับ
ค่ะเห็ดปลาเห็ดปลา
เฮ็ดสมปี บ่อันนี้หมากพริก
เออเห็ดบักพริกกับบักกอ
บักพริกกับบักกอเอามาให้ครับครับ
เอามาเพียให้ทีมงานตำส้ม
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานเอาไปรถครัว แหม่เอามาลูกสัมภาษณ์ผู้จัดปันปัน
เอ้าน้องปัน
นี่ปันปันนี่ปันปัน
สวัสดีค่ะสาวสวย
มาสัมภาษณ์ผู้จัดก่อนหมู่เลยเฮา
นางเอก
จัดไปเลยเด้
นางเอก อ๋อนางเอกสวัสดีค่ะ
งานเพิ่นจัดขึ้นจังใดงานแนวใดนี่งานการกุศลงานแนวใดเอาบ่มาเบิ่ง
บัวจ้าอันจัดอยากเต้นซื่อๆค่ะอยากเห็นอีหล่ะ
โอ้จัดอยากเต้นปาดเจปะไหมลูกลูกลูก <laughs>
เจ๊ป้าลูก อัน อยากให้บ้านมีม่วนจ้าหมอลำมันบ่เคยมีเนาะ
โอ้ครับผม
นะครับ อยากให้บ้านเป็นแลนด์มาร์คครับ
จ้าก็มาแชร์จ้าเป็นแลนด์มาร์คจ้า
อยากให้คนมาหลายๆ บ้านมันอยู่ในครับ
ครับ
จ้าก็อยู่ในเขาหมู่บ้านน้อยๆจ้า
อยากให้เป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้าน
หมู่บ้านน้อยๆแต่ว่าคนจัดใจบ่น้อยใจใหญ่คักปา
<laughs>
ดบัตรจักบาทมาแรงลูก
140ค่ะตอนนี้นะยัง
140
ตอนนี้ 120 ครับ
120 ได้อยู่ค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ล่วงหน้า
ออนไลน์120 ครับ
โอ้ผู้ใดอยาก
แต่พรุ่งนี้ตัด
จ้าขายมา 100
ได้ถูก
ยอด
โดนแล้วแต่
เป็น104 เลยครับมื้อ
มาตัด หลังปีใหม่ก็
ล่วงหน้าได้หลายปานใดแล้ว พอสมควร
ปิดยอดไว้ก่อนครับ
ปิดยอดเลย
เป็นเยอะ <laughs> แหมว่าสิ
<laughs>
ยิ้มออกแล้วจ้ายิ้มออก
รุ่น ว่าสิรุ่นเอาล้านแตกเด้นี่
คืออยากรุ่นให้มันล้านแตกแล้วครับ
กำไรล้วนๆนะ
คาถาอีหล่าอุ๋งอิงนะจ้า
<laughs> โอ้อีหลา
เพียง
อีหลาน่าจะพักอยู่แถวๆนี่แหละครับ
จ้าจ้า
แต่ว่า
ให้ล้าน
มาบ่ครับมื้อ
แรงๆ
ได้ล้าน
นี้มาบ่
ต้องมาไหม
จ้า
มาอยู่แล้ว
อยู่อาจจะบ่ได้อยู่แถวนี้
อืม
อยู่แถวเพชรบูรณ์เนาะเทียเออเทียนะ
อืมอืมอืม แรงๆหาโมงแลง
ก็บ่ไกลจากจ้าเพชรบูรณ์มานี่นะ
แม่นเดี๋ยวเพิ่นก็มาขายบัตรซอย
จ้า
ขายบัตรซอย
ขายบัตรซอยให้มันปังๆครับ
มื้อนี้จัดอยู่
เนาะ
โพสต์ขายบัตรซอย
มื้อนี้จัดอยู่โรงเรียน
<laughs>
รายได้ส่วนหนึ่งก็มอบให้โรงเรียน
จ้า2 ปีซ้อนจ้าปีหน้าอีกวันที่9ค่ะ
ฮะคณะใดนี่
9 เมษาคณะ
คณะนี้แหละครับ
คณะเดียวนี่
นี้เลยจ้า
ครับ
ป๊า
จองไว้แล้ว2 ปีซ้อน
ด2 ปีซ้อนแหมปีหน้าก็สิมาพ้อเราอีกแล้วเด้นี่
พ้อกันจ้าปีหน้าคักกว่าเก่า
แหมผู้จัด
<laughs> ปีนี้ครั้งแรกขอถ้าผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยแต่บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเนาะ
อื ม
โทรแต่ปรึกษาอันเสี่ยนนเสี่ยนนท์
อืม โอ้มือใหม่เด้นี่
มือใหม่ครับเพิ่งพากันเฮ็ด
มือใหม่ แม่
ตอนแรกก็บ่คิดว่างบจะบานขนาดนี้
น ป๊า
จากว่าหยังไปหยังค่าป้ายค่าหยัง
ด <laughs>
ครับหลายอย่างอีหลี
ติดป้ายรอบแรกกับป้ายหายจะหาย
นั่นติล่ะอืม
ได้อีกรอบสองจ้า
อืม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 
บ่คิดว่าค่าใช้จ่ายที่หลายขนาดนี้ครับ
แฮกจะดีจ้า
ครับผม
มีนั่นมีนี่มาเรื่อยๆ
อืม
จ้าแม่นค่ะน่าจะคุ้มอยู่ค่ะอย่างน้อยๆกับบ้านเฮาได้ม่วนค่ะ
อืมเอา ได้ม่วนเนาะนี่ล่ะใจ
จ้า บ่ได้กำไรขาดทุนบ่เป็นหยังแต่ว่า
เออ
ส่งมาดีแล้วจ้าดีอยู่ค่ะ
ที่จริงเอาไปไว้ข้างนอกก็ได้ครับ ถ้าแบบว่าแบบหวังกำไรหลายๆเนาะ
ค่ะสิเอากำไรได้จ้ะไปเอาไว้
แม่นบ่
มันจะได้อยากให้หมู่บ้านเจ้าของไปแลนด์
ในเมืองก็ได้
บ้าน
มาร์ค
จ้ะ
เจ้าของ
ครับก็เลยเอา
ดี
อ๋อ
ไปไว้นี่
ค่ะดีตรงที่ว่ามันสะดวกห้องน้ำที่พักของ
จ้า
ใช่
แม่น
หมอลำ
อืม
จ้ะก็เลยคิดจั่ง
ด้วย
อืมๆ
ซั้นแล้วหมอลำก็สะดวกสบาย
พายุในป่านี่หมอลำลำบากแห้งค่ะ
จ้ะแม่น
อืม
พวกที่มารถบัสอะไรนี่
มันหลายเนาะหลายคนจ้ะ
โอ้เกือบ 300
ก็ แล้วผู้ย่าผู้หญิงนี่แหมถ้าเป็นผู้ชายก็ไคแหน่
อา บัดนี้ เพิ่นคิดว่าสิตั้งเวทีไปจั่งใดมาจั่งใดคิดไว้หรือยัง
ตั้งหันหน้ามา
ตั้งฝั่งนั้นครับ
บ่
ริมสนามฝั่งนั้นก็หันมาฝั่งนี้ครับจะเฮ็ดทางเข้าฝั่ง
ตั้งฟังเนาะอืมอ๋อเอา โอ้ทางเขาฟังเด้อเนาะ
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ผู้บริหารเดี๋ยวให้ผู้เพิ่นมีหน้าที่เกี่ยวข้อง
จ้ะ
มา คุยกันอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่า
จ้ะ แต่ว่าอั่นถ้าอั่น
มันอาคาร
ขาดเหลืออิหยังให้บอกเด้อค่ะขาดเหลืออิหยังให้บอกเพราะว่า
เสียง จั่งคุยกับเพิ่น
เหมือนแค่กระจก
พี่
อีกหนึ่ง
แตก
ก็เฮ็ดครั้งแรกเนาะ
มัน
บ่รู้ว่าสิได้เอาอิหยังแหน่
หลายอย่างครับเทิง เสียงมันสิสะท้อนสิ
แต่ อาคารน่ะครับ จะบ่ให้เข้า
อืม อืม
จ้ะ
ปิดอาคารไว้
เอาลองเบิ่ง
สิได้ไปหาที่แม่นอยู่
ลองเบิ่งจั่งเดี๋ยวทีมงานมาก็จั่งมา
พู้นน่ะพ่อแหลมแม่นบ่จ้ะ
แต่ว่าตอนใหม่พัชรีมาก็เอาลงไว้
คุยอีกรอบหนึ่งประยุทธ์
ก็เลยสิให้
หั้นล่ะครับหันหน้ามา
มันคนละอย่างกับเครื่องเสียงสาวน้อยเด้อครับ
นี่ล่ะเอาเห็ดไปให้เลาแกงสู่กิน
อ๋อแม่นบ่ครับ
ค่ะ
แม่นครับ คนละอย่างกันเลยล่ะ
มาอีกแล้วบ่โอ๊ยมาแล้วอีหล่าบ่ติดรถคนละคันละคัน
อืม คนละอย่างกัน
มากๆนะคะเจอ
ขอบคุณนะค
คร
กันพรุ่ง
ะขอั
บ
นี้
ให้อีหล่าปังๆค่ะ
สาธุค่ะเช่นกันค่ะปังๆ
หน้าฮ้านพุ่นล่ะเฮาหน้าฮ้านสอดแจ้งนำกันเลย
<laughs> เจอกันค่ะ
จ้า
ครับ
ทีมงานโอ้รถลังครับ
น้องปันปัน
รถลังรถลังรถลัง
FC
ครับรถลังเดี๋ยวพอหยุดมาก็ยังคุยกันอีกรอบหนึ่งทิศทางการตั้งเวที
พี่สาวอุ๋งอิ๋ง
แต่ว่าคันไปนำพุ่น
บอสโจได้มาบ่ค่ะรอบนี้ แล้วน่าสิติดงานขายอ้อแล้วยากหลาย
บอด บอดแม่นแม่นเรามื้อนี้เราไปตรวจเช็กอีกเด้ 14ไปตรวจเช็กคายอ้อเลาอีก
จ้าจ้า ทักไปถามแล้วอยู่โอ๊ยแชขอโทษค่ะบ่ได้ไปแล้วบ่า
เออมาก็สิมาพ่อใหญ่ยาวเมื่อคืนเลาก็มาอยู่พ่อใหญ่ยาวสร้างสีสัน
จ้า เออ
อ้าวเมื่อคืนนี้คือเห็นฝนตก
จ้าแม่น
ตก 3 รอบครับ
ฝนตกอยู่จ้า
ครับ แต่หมู่ก็อยู่จน
แต่
อัน
สอดแจ้งก็มีเดะเมื่อ
อุ๋งอิ๋งไว้
โอ
คืนนี้
เนาะเฮาเนาะอุ๋งอิ๋งโอมอุ๋งอิ๋งคาถาอีหล่า
้
อย่าให้ตกจ้าโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
<laughs> อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งครับ อา โอ้ที่รถลิฟต์มันรถพยุทธ
ฮะ
เอามื้อแลงบัตรเออมื้ออื่นเนาะบัตร100
มื้ออื่นบัตร104 ครับ
140 ค่ะมื้อนี้ยัง 104ทันอยู่ค่ะ
104 ยัง
มื้อนี้
ออนไลน์โอ้ 120เนาะ
120
120มื้อนี้ออนไลน์120อยู่ครับ
มื้อนี้ 120มื้อนี้ออน
ปิดจักโมงปิดจักโมง
ปิดอัน4ทุ่ม
4 ทุ่มสำหรับ
ปิดฮอดมื้อเช้าเลยนะ
ปิดฮอดเที่ยงคืนครับเพราะว่าสิได้
เอา
เที่ยงคืนบ่อ๋อ
ตัดยอด
ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้ว
ปิดฮอดเที่ยงคืนค่ะสิได้ตัดยอดบัญชีค่ะ
เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้องครับอยู่ใกล้เนาะ
ขอบคุณหลายๆนะคะมาซอยกันมาม่วนนำกันสอดแจ้งเอา
ภายใน บ้าน วัง
อุ๊ยฝากขออีกนะคะอันเจ๊เอโรงน้ำเนาะค่ะ
บ้านวังม่วงครับ
อืมๆๆ
ซื้อบัตรฟรีแจกคนแก่อายุ70ปีขึ้นไป
ครับผม
เอาบัตรมาโชว์หน้างานเข้าได้เลยค่ะแต่ว่าต้องมีคนมาดูแล
อ๋อ
มีคนมาดูแล1 คนครับ
นำด้วยจ้ะเพราะว่าย้านเป็นหยังเนาะย้า
อื
เพราะว่าเฒ่าแล้ว
นผู้เฒ่า
มจักบัตรบ่ครับ
75บัตรฟรีจ้ะตอนนั้น 75 ใบฟรี
75 บัตรฟรีบัตรมันเอาเพิ่นเอาจั่งใดแนวใดหรือว่ามาเอาหน้าร้าน
เอาบัตรประชาชนมาแลกอายุเข้าเล้ยจ้ะ
มโอ โอ้หมายถึงว่าเอามาแลกหน้างาน
ให้เข้าหน้างานครับ
จ้าให้เข้าหน้างาน
บ่ให้แลก
70
เลยจ้ะ
อยู่บ้าน
70
70ขึ้นไป
70 บวก
70 ขึ้นไปทั้งหมดมีสิทธิ์ทั้งหมด
ค่ะ 70บวก ค่ะ
ถ้ามีสิทธิ์ทั้งหมด
75 ตอนนี้ก็75ใบค่ะผู้ใจดี
75ใบผู้ใจดีโอ้เอา
จ้ะ เจ๊เอเสี่ยบอยโรงน้ำภูตะวันค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดอีหลี
รายได้จากการจัดเทื่อนี้ส่วนหนึ่งก็สิให้โรงเรียนนะครับ
จ้ะ
โรงเรียนเนาะ
จ้ะ
ครับผมเอาภาวนาขอให้ร้านแตก
สนับสนุนลูกหลานค่ะขอบคุณค่ะสาธุโอมีเหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ
ครับภาวนาขอให้ร้านแตกครับ ขอบคุณครับ
เอ
คาถาอุ๋งอิ๋ง
อ เอาขอบคุณผู้จัดครับผู้นั้นครับผมโอเคครับพี่น้องครับเอาได้คุยกับผู้จัดแล้วพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์งานนี้งานการกุศล
ขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะ
ครับรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้โรงเรียนครับ คนจัดตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่ครับขาดทุนกำไรบ่ได้ว่าครับพี่น้องครับ ใจว่ากันเลยครับ ใจว่ากันเลยพี่น้องมาสนับสนุนเด้อ
สอดแจ้งสอดแจ้ง
สอดแจ้งครับชัยภูมิครับ บ้านเพิ่นกับบ้านบ่ใหญ่เนาะบ้านบ่ใหญ่ปานใดบ่กี่หลังคาครับแต่ว่าเราใจใหญ่แฮงพี่น้องครับ เอา ตอนนี้
บ่ให้พี่หมอลำออกให้เรายกบ่ไหวดอก
<laughs> เดี๋ยวเขาเคลียร์ของเขาเองแหละครับผมสำหรับเสาประตูเสาโกล เอาพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้จัดเพิ่นมาแล้ว เนี่ยเอารถทีมงานกำลังเข้ามานี่ อันนี้รถ นายเจ๊กครับสำหรับเวทียังมาบ่ทันได้ฮอดครับพี่น้องครับสิมาฮอดก็คือรถบัสครับ3คันเด้อพี่น้องเด้อครับ รถบัส3คันแล้วก็รถ บัส3คันรถเวทียังบ่มาฮอดรถฉากครับ ฉากมาแล้วครับแล้วก็ ลิฟต์ครับรถลิฟต์รถ ล่างรถกองครับรถพยุทธ์ยังบ่เห็นครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้การอัปเดตสถานการณ์คุยกับผู้จัดครับพี่น้องครับเอาคลิปหน้า จังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ